ปีชงไหว้วันผิดชีวิตจะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะตรุษจีนปีวัวก็มาถึงแล้วนะคะ คนเกิดปีไหนเป็นปีชงและจะต้องไปไหว้วันไหนบ้าง ถึงจะไม่ผิดวัน คลิปนี้ก็จะมาเล่าเฉพาะการไหว้สะเดาะเคราะห์นะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีชงกับปีวัว ก็มาฟังกันเลยค่ะ ตรุษจีนปี 2564 นี้จะตรงกับวันที่ 12 นะคะ แต่ว่าเราจะย่างเข้าสู่ปีวัววันแรกก็คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ก็จะห่างกันไปหน่อยนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีชงกับปีวัวโดยตรงนี้ก็คือปีแพะ ปกติก็จะมีชงทั้งหมด4 ปี แต่ว่าปีแพะเนี่ยก็คือชงโดยตรงเลย ส่วนชงแล้วจะปังหรือว่าจะพังอย่างไรนี่ก็จะต้องไปดู ดวงละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้จะเล่าแบบคร่าวๆโดยรวมทั่วๆไปนะคะ สำหรับปีแพะที่ชงกับปีวัวจะต้องไปไหว้สะเดาะเคราะห์ แล้วก็ปีชงร่วมอีก3 ปีนี้ก็ไปเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไปเช็คตามวัดที่เราไปไหว้นะคะ ว่ามีปีไหนบ้าง ซึ่งแต่ละวัดก็อาจจะเหมือนกันหรือว่าต่างกัน แต่ก็เลยไม่ระบุในคลิปนี้นะคะ แต่ที่ระบุ ว่าเป็นปีแพะแน่ๆก็เพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้วมันตรงกันข้ามกัน ขนาดเราไปดูดวงเขายังบอกเลยว่าปีวัวกับปีแพะนี่ไม่ถูกกัน แต่ไม่ว่าจะชงตรงหรือว่าชงร่วมก็จะต้องไปไหว้สะเดาะเคราะห์นะคะ เทพเจ้าที่เราจะต้องไปไหว้เพื่องานนี้ก็คือไท้สวยเอี๊ยะนะคะ การไหว้ไท้สวยเอี๊ยะนี่ก็คือการนำดวงของเรานะคะเขาจะมีเทียบมาให้เราเราก็เขียนชื่อเราเขียนวันเดือนปีเกิด แล้วไหว้เสร็จแล้วก็ นำเทียบนี้ฝากไว้ที่วัด ก็คือไปไหว้ไท้สวยเอี๊ยะนะคะ ให้ท่านเนี่ยดูแลคุ้มครองเราตลอดทั้งปี ก็คุ้มครองให้เราปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายแหล่นั่นแหละค่ะ ไหว้วันไหน ไท้สวยเอี๊ยะนี่ก็มีทั้งหมด60องค์นะคะ60องค์ก็จะ มีหน้าที่องค์ละ1ปี จะเปลี่ยนไปทุกปี อย่างเช่นปีที่แล้วนี่เป็นปีหนูก็จะมีไท้สวยเอี๊ยะของปีหนู พอเริ่มปีวัวก็จะมีองค์ใหม่มา องค์เก่าก็ขึ้นสวรรค์ไป ดังนั้นเราก็จะต้องไปไหว้ไท้สวยเอี๊ยะของปีวัวถูกไหมคะ ในปีนี้ 2564 นี้ก็จะย่างเข้าสู่ปีวัวนี่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นไท้สวยเอี๊ยะก็ท่านก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้แหละค่ะ เป็นไท้สวยเอี๊ยะของปีวัวนะคะ เราก็สามารถได้แต่เราสามารถที่จะไหว้ได้ตั้งแต่ 4 กุมภาพันธ์ แต่ควรจะไหว้หลังตรุษจีนไปจะดีกว่า เพราะว่าระบบดวงดาว พระจันทร์พระอาทิตย์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะสมบูรณ์กว่าในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นก็ควรจะไปไหว้ หลังตรุษจีน 15 วันนะคะภายในระหว่างนี้ และถ้าเกิดคนไหนที่ไปไหว้ก่อนที่4 กุมภาพันธ์แล้ว ก็ไม่ยากนะคะ เราก็กลับมาไหว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าก่อน4 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นไทสวยเอี้ยประจำปีหนู พอ4 กุมภาพันธ์ท่านก็หมดหน้าที่แล้วท่านก็ขึ้นสวรรค์ไปองค์ใหม่ก็มา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาฝากดวงไว้กับองค์ปัจจุบันนะคะ เราก็มาไหว้ใหม่นะคะ ไม่เสียหายอะไรทั้งสิ้นนะคะ ที่เล่ามานี้ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ ตามตำราของแต่ละสำนัก แต่ก็ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ท่านก็อย่าเครียดไปนะคะ เราไปไหว้เจ้าแล้วทำบุญทำความดี ชีวิตของเราก็จะต้องมีความสุขความเจริญมาให้อย่างแน่นอนค่ะ จบแล้วนะคะ คลิปนี้ ตรุษจีนปีวัวนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กรุณารับฟังจนจบ ฝากกดไลค์กดถูกใจช่องคุณมีองค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ